เรื่องราวที่สะท้อนถึงค่านิยมองค์กร ACTS Social Devotion การอุทิศตนเพื่อสังคม มีคนคนหนึ่ง เริ่มงานก่อนใคร ก่อนใครจะมา ป้าโฮมก็มาแล้ว เริ่มต้นการทำงานที่ไม่มีเสียง แม้งานของเธอไม่ใช่การรักษา แต่เธอคือหนึ่งในฟันเฟืองที่ทำให้โรงพยาบาลเดินต่อไปได้ ป้าโฮมทำงานด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความทุ่มเท แม้จะไม่มีใครเห็นแต่ป้าโฮมรู้ดีว่างานที่ทำนั้นสำคัญ ทุกรอยเปื้อนที่เช็ดออกไปทุกฝุ่นผงที่กวาดทิ้งคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและถูกสุขอนามัยสำหรับทุกคน เธอไม่เคยคิดว่าหน้าที่ของเธอจะยิ่งใหญ่ แต่การใส่ใจของเธออาจช่วยชีวิตใครไว้ได้ แม้เหนื่อยกายแค่ไหนแต่หัวใจเธอไม่เคยหมดแรง ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครหันมา เธอคือคนที่เข้ามาแบ่งปันรอยยิ้มและคำปลอบโยน เธอไม่ได้ต้องการคำขอบคุณหรือรางวัลตอบแทนใดๆเลย เพราะการได้เห็นรอยยิ้มของผู้คนและรู้ว่าได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับเธอ ทุกการกระทำที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดล้วนเป็นภาพสะท้อนของความทุ่มเทเพื่อส่วนรวม ซึ่งทำให้โรงพยาบาลเป็นมากกว่าสถานที่รักษาพยาบาล แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและกำลังใจที่มอบให้แก่กันและกัน การทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันและสม่ำเสมอในทุกจุด แม้ในพื้นที่ที่คนทั่วไปมองไม่เห็น แสดงถึงความรับผิดชอบต่อชีวิตและความปลอดภัยของผู้ป่วยทุกคน คุณคือฮีโร่ที่อยู่เบื้องหลังความปลอดภัยของผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ ความทุ่มเทและความใส่ใจในการทำงานทุกวัน ไม่ใช่แค่หน้าที่แต่เป็นการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ในการสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่สังคม